วันนี้คนเก่งวันนี้คนเก่งร้องไหมครับวันนี้เอเชียนร้องให้ไหมครับออวันนี้โอเชียนร้องให้เปล่าครับเันหน้องให้เรียนที่ไหนเรียนที่โน้ตเลยโอเค